ครับมาอัปเดตตอนแรงๆนะครับ เสร็จไปแล้ว ด้านหน้าอีกแผง จากด้านหน้านะครับพรุ่งนี้เสร็จ มื้ออื่นเรียบร้อยครับมื้ออื่น ฉาบข้างหน้าเสร็จไปแผงหนึ่งกับอีกเครื่องหนึ่ง ไปอะไรเหรอ มื้อนี้ฉาบข้างนี้ครับ เสร็จไปแล้ว สองข้าง เรียบร้อยแล้วนะครับชักร่องครับ งานนี้ชักร่องนะครับ ร่องเสา ไป ชักร่องเสาร่องคานนะครับ ครับร่องคานร่องเสานะครับ ชักร่องเสาร่องคานครับหน้างานนี้ครับ ร่องคานร่องเสานะครับ เสร็จไปแล้วครับวันนี้ หนึ่งข้างกับอีกหนึ่งแผง เมื่อวานนี้ มื้อซืนนี่แผงนี่ครับมื้อซืนนี่ เสร็จไปแล้วครับสามด้าน เสร็จไปแล้วครับสามด้านเดี๋ยวข้างหน้าครับมื้ออื่นฉาบข้างหน้าครับเรียบร้อยครับมื้ออื่นคิดว่า เจอดิฉันอีกแล้ว ครับ มื้ออื่นน่าจะแล้วครับ มื้ออื่นน่าจะเสร็จครับมื้ออื่น นะครับ ผลงานฉาบครับ นี่ชักร่องครับ งานนี้ชักร่องครับ มื้ออื่นเด่นข้างหน้าครับมื้ออื่น ฉาบข้างหน้า สุดท้ายครับพรุ่งนี้จบงานเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ เสร็จไปเลยครับสวยงามครับ ครับ จากร่องเสาร่องคานครับ